สวัสดีครับผมต้าครับวันนี้ผมก็มาแนะนำในส่วนของตัววิธีการตั้งค่านะครับเสียงของรีโมทไม่ว่าจะเป็นเสียงของการขโมยเสียงการใช้กุญแจที่รถ นะครับแล้วก็ในส่วนของความไวของการขโมยนะครับว่ารถวิ่งผ่านจะดังหรือเปล่าหรือว่าใครมาขยับนะฮะดังช้าดังเร็วเราสามารถปรับตั้งได้แล้วก็ในส่วนของรูปแบบเสียงนะครับสามารถปรับตั้งได้เช่นเดียวกันว่าจะให้มันดัง แรงมากนะครับปานกลางหรือว่าเบานะครับก็สามารถปรับตั้งได้ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ pcx160 แล้วกันนะครับว่า ตัวเนี้ยนะฮะวิธีการทำยังไงบ้างจริงๆแล้วเนี่ยสามารถนะครับทำกับตัว Click150 Scoopyi นะครับที่เป็นตัว Smart Key แบบนี้นะครับจริงๆเป็นหลักการเดียวกันนะฮะก็ทำตามคู่มือก็จะเข้าใจเลยนะครับดูจากคลิปผมแล้วกันนะครับแต่นี้ผมก็สาธิตในส่วนของตัว pcx160 แล้วกันนะครับว่าวิธีการปรับตั้งการเปิดปิดเสียงนะครับมันทำยังไงนะฮะเรามาดูไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดใช้งานที่รีโมทก่อนนะครับเราจะสาธิตวิธีการปิดเสียงนะครับในกรณีที่เราจะใช้ที่กุญแจนะครับเราเปิดใช้งานให้เป็นสีเขียวครับ เสร็จแล้วเราจะกดที่ตัวนี้ จะได้ยินเสียงแบบนี้นะฮะในขณะที่เรากดใช้งานทีนี้เราต้องการปิดเสียงทำยังไงนะครับ ถ้าเราต้องการปิดเสียงตัวนี้นะครับ ให้กดปิดสัญญาณให้เป็นสีแดง เสร็จแล้วนะครับ กดที่ปุ่มตัวล่างนะครับ แล้ว กดให้เป็นสีแดงแล้วก็กดตัวบนกดเร็วๆนะฮะสลับกัน แบบนี้แล้วกดอย่างนี้เลย นะครับ เสร็จปุ๊บ เราเปิดสัญญาณดูครับ สัญญาณสีเขียวนะแล้วเรากด นะฮะจะไม่มีเสียง มันจะปิดเสียงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปิดเสียงล่ะก็ทำเหมือนเดิมครับ กดให้เป็นสีแดงเสร็จแล้ว กดปุ่มตัวล่างแล้วกดตัวบนนะฮะไฟกระพริบแบบนี้แสดงว่าเปิดเสียงแล้วนะครับ โอเคโทษทีเราต้องเปิดให้เป็นสีเขียวก่อนใช้งาน เห็นไหมครับเสียงก็จะกลับมานะฮะอันนี้ง่ายๆครับวิธีการ ปิดเสียงเปิดเสียงกรณีที่เราจะใช้ตัวกุญแจตัวนี้ นะครับ โอเคทีนี้ในส่วนของตัวการปิดเปิดเสียง กรณีที่เรียกดูตำแหน่งรถนะครับ ผมขอปิดสัญญาณก่อน อันนี้คือเราเปิดสัญญาณกันขโมยใช่ไหมครับ ทีนี้เรากดซ้ำเนี่ยมันจะเป็นการเรียกดูตำแหน่งรถนะครับมันก็จะส่งสัญญาณไฟและเสียง นี้ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการกดปิดเสียงทำไงนะฮะ กดปุ่มนี้ครับค้างไว้ครับ ค้างไว้เลยให้เป็นสีแดง พอเป็นสีแดงปุ๊บ นะครับมันก็ปิดเสียงให้แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการกดนะฮะเรียกดูรถมันก็มีแต่สัญญาณไฟ นะครับจะไม่มีสัญญาณเสียง ถ้าเราต้องการเปิดเสียงทำไง กดค้างครับให้เป็นสีเขียว เห็นไหมครับเสียงก็จะมา แล้วก็กด เห็นไหมครับเป็น ปุ่มที่เรียกดูตำแหน่งรถเวลาเราจอดรถเยอะๆแล้วหาตำแหน่งรถไม่เจอ บางทีแล้วการเราต้องการแบบปิดเสียงนะฮะไม่อยากให้มีเสียงรบกวน อย่างนี้นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนครับแบบง่ายๆนะอันนี้คือวิธีการเปิดปิดเสียงนะครับ ก็จะมี2แบบ ทีนี้วิธีการปรับตั้งเสียงเบา นะครับเสียงปานกลางแล้วก็เสียงดังนะฮะในส่วนของตัวระบุตำแหน่งรถเวลาเราจะกดหานะครับคือเสียงมันดังไปหรือเปล่านะฮะหรือว่าเราต้องการให้เสียงมันเบาลง วิธีการนี่คือว่า เรากด โอเคเปิดสัญญาณเสร็จปุ๊บนะครับให้เปิดสัญญาณเป็นสีเขียวนะครับแบบนี้นะ แล้วก็ กด ที่สวิตช์กุญแจแบบนี้จะเห็นว่าไฟลูกกุญแจโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัวนี้ติดขึ้น ให้เรากดตัวนี้ค้างไว้4วินาทีครับ จนกว่าไฟลูกกุญแจจะกระพริบนะครับพอกระพริบเสร็จปุ๊บกดยืนยัน 1ทีนี้เรากดตัวนี้ครับ2ครั้ง1 2แล้วกดตัวนี้1ครั้งทำแบบนี้3รอบครับ1 2 2 1 2 3นะฮะเสร็จปุ๊บเรากดการเรียกดูเสียงครับ อันนี้คือเสียงดัง อันนี้คือเสียงปานกลาง อันนี้คือเสียงเบาคือระดับ1ผมก็จะตั้งในส่วนของระดับ3นะฮะพอเรายืนยันปรับตั้งเรากดตัวนี้ค้างครับ ให้ไฟมันดับลง อันนี้ก็คือเป็นการปรับตั้งในส่วนของระดับเสียงนะฮะ โอเคเมื่อกี้นะครับเป็นการปรับตั้งระดับเสียงนะครับให้ดังให้มันเบาให้มันอยู่ระดับปานกลางนะครับทีนี้ เราจะมาปรับตั้งนะครับในส่วนของรูปแบบเสียงว่าให้มันดังถี่ขึ้นนะครับหรือว่าให้มันดัง ช้าลงนะครับ เดี๋ยววิธีการนี่คือเป็นวิธีการแบบเดียวกันครับแต่เพียงแต่ว่าเรากดที่ปุ่มตัวนี้เพิ่มขึ้นเป็น3ครั้งนะครับเดี๋ยววิธีการนี่คือเปิดได้ไฟติดแบบนี้นะฮะถูกต้องแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บเรากดนะฮะให้มันติดขึ้นมาใหม่นะฮะโอเคแล้วกดเริ่ม จนกว่าไฟลูกกุญแจหรือไฟกุญแจเนี่ยครับมันกระพริบแบบนี้กดยืนยัน แล้วกดตัวนี้3ครั้งครับ1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3เสร็จแล้วกดเรียกดูสัญญาณครับ เห็นไหมครับมันจะดังเร็วขึ้น ดังช้า ดังปานกลาง ดังเร็ว ช้าผมขอตั้งปานกลางครับแล้วกดค้างยืนยัน เป็นอันเสร็จครับในการปรับตั้งรูปแบบเสียงให้มันดังเร็วขึ้นดังช้านะฮะก็จะมีประมาณนี้ นะครับ โอเคในนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายฮะในส่วนของการปรับตั้งนะครับความไวของกันขโมยนะฮะเวลาแบบคนมาขยับนะฮะแบบนี้ นะอาจจะแบบดังช้าหรือว่าใครมาขยับแฮนด์หรือให้มันดังเลยอะไรเงี้ยครับเป็นการขยับ เป็นการปรับตั้งความไวของกันขโมยนะครับวิธีการก็ทำแบบเดียวกันครับแต่เพียงแต่ว่าเรากด4ครั้งเพิ่มขึ้น เมื่อกี้กด2นะครับในการปรับระดับเสียงกด3ครั้งในการปรับรูปแบบเสียงกด4ครั้งจะเป็นการปรับตั้งความไวของกันขโมยนะครับ โอเค เรากดที่ตัวนี้ครับให้ไฟติดขึ้นนะฮะไฟลูกกุญแจติดขึ้นแบบนี้นะครับแล้วเรากดค้างไว้ครับ จนกว่าให้ไฟกระพริบ แล้วกดยืนยัน เสร็จปุ๊บกดนี้4ครั้ง1 2 3 4 1 1 2 3 4 2 1 2 3 4 3เป็นอันเสร็จทีนี้เรากดดูเรียกดูฮะ ระดับความไว อันนี้3ครั้ง อันนี้2ฟังจากเสียงนะฮะระดับ1คือแข็งมากนะครับ อันนี้คือระดับ3นะฮะคือไวมากนะครับเวลาขยับรถจะดังเลย อันนี้ปานกลาง อันนี้คือระดับ1เวลาเขย่ารถเนี่ยมันจะแบบ คือไม่ค่อยดังนะครับดังช้า ผมขอปรับในระดับ1แล้วกันนะได้แล้วกดค้างครับ แบบนี้ นะครับลองเทสครับ นี่ผมล็อกกันขโมยแล้ว อันนี้คือระดับ1เห็นไหมครับ อ๋อจะดังช้าหน่อย ต้องขยับรถเยอะหน่อย ถ้าเป็นระดับ3นะครับแบบแค่ขยับแฮนด์อ่ะก็จะดังเลยแต่ถ้าเป็นระดับ1ก็จะช้าหน่อยอย่างเงี้ย โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับในการปรับตั้งก็จะประมาณนี้ครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว คลิกล่ะนะครับ หรือว่า scoopyi นะฮะ เราต้องกดที่ตำแหน่งตัว ชุดสวิตช์สตาร์ทนะครับจะไม่ใช้ที่ตำแหน่งตัวนี้นะฮะเราจะกดที่ตำแหน่งนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคลิก scoopyi นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน นะหา scoopyi กันดีกว่า วิธีการเมื่อกี้เรากดที่สวิตช์กุญแจตัวล่างใช่ไหมฮะอันนี้คือผมจะแนะนำในส่วนของคลิกแล้วก็ scoopyi ฮะวิธีการก็คือ เราจะกดตัวนี้นะครับ สวิตช์สตาร์ทตัวนี้ครับ ค้างไว้จนกว่าไฟลูกกุญแจที่หน้าจอเนี่ยกระพริบเสร็จปุ๊บเราก็กดยืนยัน 1 ครั้ง แล้วก็ใส่จำนวนกดที่รีโมทนะครับ ตามรูปแบบที่ผมแนะนำของ PCX นั่นแหละฮะหลักการเดียวกันเลยนะครับก็ทำตามแบบนี้ฮะดูคู่มือไปด้วยนะครับก็จะได้นะฮะในการปรับตั้งเสียงนะครับ ในการปรับตั้งรีโมทก็จะมีประมาณนี้นะเกิดว่าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ